เป็นพินนาคก็เป็นไม้ฟอร์มอีกต้นหนึ่งที่ว่าใหญ่มาก ตัวนี้ก็ได้มาจาก เคนภูมิครับ โกลเด้นดราก้อน กล้วยด่างผมที่สวนผมก็จะมี กล้วยแดงอินโดเลย1แล้วก็วาคอม2แล้วก็ฟลอริดา3แล้วก็ตานี4ครับ แล้วก็จะมีมะลิอ่อง อันนี้เป็นไม้ใบ ครับผม เดี๋ยวมาดูว่าผมเก็บสะสมอะไรไว้บ้างครับ เนี่ยก็จะมีพวกไทคอน ก้ามกุ้ง
เดี๋ยวเราได้ลงรางแน่ใช่ไหมปีนี้ยังไม่รู้ว่า
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ แล้วก็จะมี
เราเลือกเนาะตอนนี้เอกกำลังเก็บแล้วก็เลือกไว้
ใช่ครับใช่ครับ แล้วก็จะมี ออเรีย
เรีย
อัลโบ้ครับผม นะครับ
ลายดีๆ
ใช่ครับก็คัดเข้ามาครับ นี่ครับ แล้วก็ก้ามกุ้งไม้ฟอร์มพวกนี้ครับ
ฟิโลเนาะ
ใช่ครับพวกฟิโลก็
สายไม้ด่างก็เอกเขาก็จะเก็บฟิโล
ใช่ครับใช่ครับ
ฟิโลเยอะแยะเลย
ใช่ครับ แล้วก็จะมีนี่ครับเนี่ย
ยิ่งเปิดมันยิ่งด่างดี
อันนี้ก็ไวโอลิน
ยิ่งเปิดยิ่งอย่างดีเนาะ
ใช่ครับ อันนี้ไวโอลิน ครับผมอันนี้ก็เป็นฟิโลตัวหนึ่งครับเป็นพินนาค ครับผม ก็เป็นไม้ฟอร์มอีกต้นหนึ่งที่ว่าใหญ่มาก นะครับใหญ่ด้วยแล้วลายค่อนข้างจะดี ส่วนใหญ่ผมจะเก็บไม้สวยๆลายดีๆครับก็ค่อนข้างจะคัดไม้ ครับ ผมได้มาจากสมุทรสาครครับ ครับ
ด่าง
ใช่ใช่ครับ นี่ก็เริ่มโตแล้วครับ แต่ว่าก็ซื้อไม้ฟอร์มใหญ่มาแล้วแหละ <laughs> ครับผมแล้วก็มานี้ก็ก้านส้ม ครับผมตัวนี้ก็ได้มาจาก เคนภูมิครับ
เป็นที่นิยมในเมืองนอกมากนะ
ใช่ครับตัวนี้ก็คือแบบที่สุดแล้วครับ
สำหรับแบบสายต่างประเทศอ่ะ
ใช่ครับ
เขาจะชอบก้านส้มอยู่แล้วมันจะเป็นเขียวหรือด่างแล้วยิ่งถ้าด่างมันก็คือ
ครับ
rare item เขาอะ
ใช่ครับ มันค่อนข้างจะ ได้ใบช้ามาก
อืม
ครับ
หลุดไหม
หลุดครับหลุดครับ
หลุดแล้วหนึ่ง
ใช่ใบใหม่ล่าสุดเลยครับหลุด
อืม
มีโอกาสครับไม้ด่างเป็นไปได้หมดครับ
เนาะ
ใช่ครับขนาดว่าต้นนี้ด่างดีๆยังมีโอกาสหลุดเลย
อืม
ยังหลุดเลยครับ แล้วก็มาตัวนี้ครับมังกรนี่ครับโกลเด้นดราก้อน เป็นไม้ตัวที่ ผมชอบในใบสวยมาก ครับ ใบสวยมากนะครับเนี่ยโกลเด้นดราก้อนนะครับ ใบเขาสวยผมชอบใน
อันนี้เหมือนกันไหม
เหมือนกันครับตัวเดียวกันครับ
อ๋อแต่ว่าอันนี้ต้นใหญ่เฉยอันนี้ต้นเล็ก
ใช่อัน นี้เป็นไม้ยอดอันนี้ ไม้ยอดคือ ยอดใหญ่
อืม
อันนี้ก็เป็นไม้ยอดเหมือนกันแต่ว่าคือ ไม้เขายังไม่ได้ขนาดเท่านี้ ครับ
อืม
ครับผมมาถึงคิวของกล้วยด่างนะครับกล้วยด่างผมที่สวนผมก็จะมีกล้วยแดงอินโดเลย1แล้วก็วาคอม2แล้วก็ฟลอริดา3แล้วก็ตานี4ครับ แล้วก็จะมีมะลิอ่อง5ตัวครับ ที่เล่นๆกัน ครับผม ก็มาดูส่วนใหญ่ก็จะคัดลายเหมือนกัน <laughs> เนี่ยครับลายดีครับเด็กๆก็ลายสวย ตัวนี้เป็นไอ้นี่ครับ วาคอม
วาคอม
ใช่ครับตัวนี้เป็นวาคอมเตี้ย
วาคอมเตี้ย
ใช่ครับ
คอมไม่พอเตี้ยด้วย
ใช่ครับ
โอ้ลายดีดี
ใช่ครับ
โอ้ย
แต่วาคอมส่วนใหญ่มันจะมีเนี่ยครับอันนี้ก็เป็นวาคอมนะครับอีกตัวนึงแต่ว่าวาคอมส่วนใหญ่ต้นเขาจะแตก สังเกตนะครับต้นเขาจะแตก นะครับ
แตกเพราะอะไรอ่ะพี่
โดยธรรมชาติของเขาเขาแตกเองครับเหมือนลำต้นเขาใหญ่แล้วเขาเบ่งครับ
อ๋อ
ใช่ครับมันแตกของเขาเอง ใช่ครับ
อันนี้ก็จะเป็น
ฟลอริดาครับ
ฟลอริดา
ครับผมอันนี้เป็นฟลอริดาครับ
หน่อเพียบเลย
ใช่ครับหน่อเขา
หน่อ
เดี๋ยวไปดูตรงนู้นก็ได้ครับ เดี๋ยวไปดูตรงนู้นว่ามันมีหน่อฟลอริดาแล้วก็มีปีฟลอริดากล้วยแดงอินโดก็มีติดเครือนั่นนะครับข้างบนนะครับ
โอ้
เห็นไหมครับ
ใช่
ครับมันจะมีเครือของเขา ก็เลี้ยงจนส่วนใหญ่กล้วยแดงอินโดจะติดเครือก็ ปีกว่า2ปี3ปีกว่าจะให้เครือก็ต้นนี้ถือว่าติดเครือได้ไวครับ อันนี้ก็จะเป็นเนี่ยพืชกล้วยน้ำว้าค่อมพืชเนี่ยคือต้นเขาใหญ่มากเห็นไหมครับ
ไม่มีพื้นที่จริงๆเนาะ
ใหญ่ใหญ่และสวยครับเนี่ยครับ เนี่ยครับใหญ่มากเนี่ยดูผมกอด คือใหญ่จริงใหญ่จริงครับเนี่ย ครับอันนี้เป็น วาคอม เนี่ยมีอีกตัวหนึ่งคือต้นเนี้ยไม่ใช่วาคอมแน่ๆแต่ผมไม่รู้กล้วยน้ำว้าอะไร ต้นเนี้ย เนี่ยครับดูลายเขามันจะมีเหลือง คล้ายๆหินอ่อนอะไรเงี้ยในใบ แต่ต้นเนี้ยไม่ใช่วาคอมแต่ผมไม่รู้ว่าแต่ผมได้มาในนามวาคอมแต่ผมว่ามันไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่ครับเนี่ยดูลายเขา
ลายเป็นแบบ
ใช่ครับลายเขาจะไม่เหมือนวาคอม แต่ได้มาในนามวาคอมแต่ไม่รู้ว่า ลายอะไรครับ อันนี้เป็นกล้วยตานี นี่ครับ เป็นกล้วยตานี สูงมาก ให้หวยมา10 งวดติดแล้วครับเนี่ย
จริง
<laughs> พูดเล่นครับพูดเล่นครับ นี่ครับอันนี้กล้วยตานี
หยอกหยอกหยอกไง
<laughs> เผื่อจะให้จริงก็ได้นะครับ
อ่า
<laughs> นี่ครับแล้วก็มากล้วยดูกล้วยแดงอินโด เนี่ยครับ นี่ครับ กล้วยแดงอินโดส่วนใหญ่ก็จะเนี่ยครับ
โห
ลายดีครับเนี่ยครับ ใบแข็งปัง นะครับเนี่ยนี่ครับเป็นกล้วยแดงช่วงนี้ลมแรงพัดใบแตกหมดครับกล้วยแดงอินโด แตกหมดเลยใบ นี่ครับอันนี้มะลิอ่องมะลิอ่องสวยครับพี่ป้อมเนี่ยมาดูครับ นี่ครับ มะลิอ่องสวยมาก อันนี้คือมะลิอ่อง
ทำไมเขาถึงเรียกมะลิอ่อง
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ
ผมก็เรียกตามเขา
ใช่ครับมันมะลิอ่องมันเป็นสายพันธุ์ของกล้วยอยู่แล้วครับ
อ๋อ
ใช่ครับ แต่ว่าตัวนี้มันเป็นตัวด่าง
อืม
ครับมันเป็นสายพันธุ์ของกล้วยอยู่แล้วมันมีกล้วยสายพันธุ์มะลิอ่องอยู่แล้วครับ
อืม
ได้มาในนามมะลิอ่องแต่ว่ามะลิอ่องจริงครับเพราะวันไปซื้อก็คือเห็นเครือเห็นอะไร
อืม
ครับ
ได้เห็นต้นแม่เขาเนาะ
เห็นครับเห็นครับเห็นเครือเห็นอะไรครับนี่ไปขุดสดมาเลยครับต้นนี้
ดินหืม
ดิ
ดินสวนดินไร่
นในสวนเนี่ยในไร่เนี่ยแหละครับไม่ได้ใช้ดินอะไรดีครับดินในไร่ในสวนเนี่ยงามดีด้วยครับ
ดินในไร่
ครับ นะครับ
หน่อใหญ่เลย
หน่อเยอะไม่ค่อยได้ขุดครับ
โอ้โหต้นนี้สวยมากเลยอ่ะ
ใช่ครับไม่ค่อยได้ขุด
สวยสวย
แล้วก็มา
สวย
ใช่ครับสวย นี่ครับ
พี่ว่าเฉดมันจัดจ้านขึ้นจากรอบที่แล้ว
นี่ครับ
เป็นด่าง กาดนะ
ครับ นี่ครับ
อันนี้คือ
วาคอมครับ
วาคอม
ใช่ครับอันนี้ฟลอริดาครับเนี่ย
อ่า
นี่อันนี้ฟลอริดามีเครือครับเนี่ยดูเครือครับ เครือฟลอริดาเนี่ยครับ ด่างยันลูกครับเนี่ย ลูกยังเป็นสีชมพูเลยครับ นี่ครับ อันนี้เป็นกล้วยฟลอริดาเครือของฟลอริดาครับ ยังไม่รู้ว่าอร่อยไหมอร่อยเดี๋ยวลองชิมครับ <laughs> แกะแล้วได้ชิมแน่นอนครับ นะครับ หน่อเราก็มี
ด่างจัดจังเลยอ่ะ
ใช่ครับด่างจนเผือกเลยครับเนี่ย
ดูดิ
ด่างดีครับด่างดีนี่ครับ
ไซส์ขนาดไหนคะถึงจะแยกได้
เนี่ยครับนี่ก็แยกได้แล้วครับแต่ยังไม่ ได้แยกเลยเนี่ยพวกนี้แยกได้หมดแล้วครับ ส่วนใหญ่ก็จะแยกประมาณนี้แหละผม ครับ
เท่าไหร่คะ ไม่รู้ครับ
ใช่ครับ <laughs> ถ้าผมขายเราก็คงประมาณ500แหละครับ
ฟลอริดาประเทศ
ใช่ครับ
<laughs> ราคาโจรมาก
ใช่ครับ <laughs> ก็จะมีเนี่ยครับกล้วยแดงอินโดก็เก็บไว้ส่วนใหญ่ผมจะแยกหน่อเล็กๆกล้วยแดงอินโดที่ผมจะเก็บไว้เนี่ยครับ
อืม
ผมจะแยกหน่อเล็กๆเก็บไว้เนี่ยครับดูลายครับ
อืม
เห็นไหม
อืม
เนี่ยครับนี่ ครับ เล็กๆส่วนใหญ่จะแยกเล็กๆเก็บไว้ เล็กๆมันจะตั้งฟอร์มได้ไว
ใช่ไหม
ตั้งฟอร์มได้สวยกว่า
ถ้าเกิดว่าเรารอจนเขาโตแล้วค่อยไปแยกมันก็เหมือนแบบเสียทรงไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
เนาะต้องแยกตอนเล็ก
ใช่ครับ ใช่ครับ
เออแตกต่างจากไอ้นี่นะแตกต่างจากไม้อื่นที่เอ๋พูดว่า
เนี่ยครับ
รอฟอร์มใบใหญ่
ใช่ครับอันนี้ผมจะแยกไม้เล็ก มันจะได้ฟอร์มที่สวยกว่าใช่ครับ
ฟอร์มกว่า พร้อมไปสวย
ใช่ เคยแยกใหญ่ๆแล้วพอนั้นมันไม่ค่อยสวยก็เลยไม่ค่อยอยากจะแยกครับเนี่ยตัวนี้ก็ถือว่าลายดีครับ แต่เยินหมดครับเพราะว่าไม่ได้อยู่บ้านเนี่ยครับหนอนกินครับเนี่ย
เออ
นี่แล้วกินต้นไหนไม่กินกินต้นสวยเลยครับเนี่ย ดูครับ
เออ
นี่ครับ เลี้ยงธรรมชาติครับเนี่ย นี่ครับดูลายต้น
นี่เอ๋ไม่ได้เมคอะไรนะคะทุกอย่างคือเรียลมาก คือมาให้เห็นของจริงนี่แหละว่ามันต้องมีทั้งสวยไม่สวยเนาะ
<laughs> ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
นี่ครับ กินจนแบบว่านี่เลยครับ
กรอบใช่
ใช่ครับ
เออ
ก็ประมาณนี้ครับสำหรับกล้วย
เขาจะสวยที่สุดตอนฤดูกาลไหนกล้วยด่าง
พวกนี้กล้วยด่างมันสวยทุกช่วงแหละขอให้ใบมันสมบูรณ์
หน้าฝน
ครับ
แต่ว่าถ้าอย่างเงี้ยคือลมไง
ใช่ลมแรงปกติเห็นสวนใหญ่ๆส่วนใหญ่ก็ตัดยอดกันหมดแล้วครับ
เออใช่
ใช่ครับเพราะว่าลมมันแรง ใบมันจะแตกแล้วใบมันก็จะแห้งครับ ครับ
ดินกล้วยเขามีหลายเกรดนะดินแบบ ว่าผสมให้ก็มี
อย่างอันเนี้ยต้องบอกว่าดินอันเนี้ยไม่ใช่ดินผสมหรอกพอดีผม
แบบดินนี่ก็มี อ๋อ เหลือแน่เลย
ช้าง
ดินเหลือใช่
เหลือจากช้างครับพอดีช้างพอนั้นผมก็ถ่ายดินจากช้างใช่ไหมครับ
อืม
สมมุติว่าเราช้างเราช่วงนั้นที่เรายกยอดมันอะ คือเข่งใหญ่ใช่ไหมครับพอเรายกยอดปุ๊บเราก็เอาง่าวเขาอะไปปลูกในกระถางเล็ก
อ่าฮะ
แล้วดินมันก็จะเหลือเราก็เอามาใส่
เทใส่
ใช่ครับเอามาทำมาปลูกกล้วยครับ พวกนี้ก็เลยได้อานิสงส์จากช้างไปด้วยครับ
นี่แทน ช้างเลี้ยงกล้วย
ใช่ครับ <laughs> ก็ประมาณนี้ครับ
แข็งแข็งอย่างนี้เขาก็อยู่ได้ด้วยเนาะ
อยู่ได้ครับสบายครับสบายครับ ไม่ค่อยได้รดน้ำเท่าไหร่ด้วยครับ
หรอ
ใช่ครับ
รอเทวดาลดให้ปะ
มันช่วงนี้
ส่วนมากกล้วยหรือว่าแล้วแต่เวลาว่างก็
ก็แล้วแต่ครับแล้วแต่ส่วนใหญ่ผมก็ช่วงนี้ไม่ค่อยได้รดพี่ป้อม
อืม
เพราะว่าไม่ค่อยได้อยู่บ้าน
ไม่อยู่ไง
นี่4 วันแล้วไม่ได้ก็อย่างที่ผมบอก4 วันผมไม่ได้เปิดโรงเรือนมา4 วัน
อืม
ไม้ที่มีอายุเนี่ย หน้าเขาจะยาวเนี่ยดูครับ หน้ายาวมากเนี่ย ไม้มีอายุ ส่วนใหญ่ไม้ไม่มีอายุ นิดเดียว
โอ้โห
<laughs> นี่ครับ เดี๋ยวเขาจะว่าผมทำไม่เป็น <laughs> นี่ครับดูไม้นี่ครับ